เปลี่ยนกันไหม
นี่นะครับ วิธี นี่ครับเราจับยกหัวมันขึ้นครับมันจะไม่ค่อยวิ่งนะทุกคน แล้วก็
ใช่เรือแล้ว
จับเงี่ยงอย่างนี้นะทุกคน
เกือบมาถึงผม
เงี่ยงแล้วก็พาดอย่างนี้ครับ นี่นะครับแล้วก็ จับเงี่ยงฝั่งนี้นะครับ
พลิกมันขึ้น
ยกขึ้นอย่างนี้นะครับ จับเงี่ยงฝั่งนี้นะครับทุกคน
โอ
นี่นะครั้บผม ของแท้ ตื่นเต้นดีทุกคน เอาปลาบึกนี่มันก็ไม่ได้ยากนะถ้าเราเข้าใจมันครับ
เรื่องมันหมดว่ะ แย่ โอ้โห เอาเชือกมาดิดึงหางให้ เออนั่นแหละเอา
โอเคป้าลองตรงนี้
เออ ได้ลองเหยียบท้าย ไม่รู้ มันติดกระโดงอ่ะคุณไม่รู้คุณงัดยังไง
ฝั่งเขาง่ายกว่านะ
ติดกระโดงอ่ะ
นี่นะครับทุกคนครับนี่ว่าจะหวานปลานิลนะครับแต่ปลาบึกกันมาติดก็เลยจำเป็นต้องเอาทุกคน เป็นไงบ้างพี่ ฝีมือเซียนเนิร์ดขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ของแท้วะ
จริงๆมาล่ะ ยอดครับ
เฮ้ยช่วยยกลงมาในน้ำให้ดิไอ้พี่เอ้ย
อ้าว ไม่ทำงานเนี่ย
ทำไมไม่ได้ป่าไม่เต้นแบบเมื่อคืนอ่ะ
เมื่อคืนเต้นเหนื่อยแล้ว ยกกลางเยอะๆนะครับ
หนึ่งสอง
เฮ้ยคนป่วยมาทำอะไรวะให้คนป่วยลงมาบ้าเปล่าฮะ
เออมันเขาลงมาเองเขาเดินตามมา
ไม่ต้องให้เราลงมาไล่นี่ไปไกลๆเลย
โอเค 1 2 3
จะเรียกรถพยาบาล ทีงร้อน
ดึงกระตุกข้างมาเนี่ย
กระตุกข้างมากระตุกเข้ามาพาเข้าห่างแล้ว
สองเงาถ่ายอยู่บ่
รวบเอาเลย
ถ่ายทางรถเนาะ
ช่วยดิ
อ้าวไอ้สัตว์ นกไม่สบายเราไม่อยากใช้คนป่วย
พอตอนอยู่กับแฟนนี่อุ้งอิงอุ้งอิง
เอออุ้งอิงมาฝั่งนี้ไอ้น็อต แป๊บนึง กูเปลี่ยน
เขาฟังไงเนี่ย
ได้ครับ
อุ้ยพี่น้องเบิ่ง
ครับแล้วครับขึ้นแล้วครับ
น้ำไอ้เบิ่ง
ก็ลมอย่างไม่ออก
มาเบิ่งกันว่าเท่าใดครับ
นี่นะครับ
อุ้ย
อันนี้55นะครับ
55 21
อันนั้น21นะครับ
อุ้ยอุ้ย
ลบออก9กิโลนะครับ
ไปทางนี้
เอ้ย
จับจับผ้า
โอเค ครับผม
ครับเจียนนวดเป็นคน
สรุปกี่กิโลเนี่ย
คุณหายครับผม
นี่
ไงครับ
ไปย้ายรถ1 2 3นี่ นะครับ น้ำเย็นๆหน่อย เยอะครับ
เดี๋ยวพาทั้งเลย
อ้วนครับผมพี่น้อง อ้วนพาเรือตัวเดียว
55 กิโล